อีกอาการหนึ่งนะครับ อาการที่สองถ้าเกิดว่ารถมันสะดุดเร่งปั๊ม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 กับพื้นได้ แต่พอออกไปปั๊ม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  สะดุดนะครับ ให้สังเกตที่แม่เหล็กด้วย เผื่อว่าแม่เหล็กพั้นเซอร์แตกนะครับ ช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ อ่าช่องช่างภูธรสอนทำรถนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือน
พี่น้อง ชาวภูธรนะครับวันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ หลายๆคนกับหลายๆคำถามที่บอกว่าพี่ครับ รถมันเป็นยังไง ตอนเครื่องเย็นอะไรปกติหมด แต่พอขี่ร้อนร้อนหนึ่งโลสองโลสามโล รถดับ แต่ พอ เครื่องอุณหภูมิเครื่องเริ่มเย็นลงมันสตาร์ทติดขับได้ไปอีก นะครับ ฉะนั้น เราก็มาทำความรู้จักกับ อะไรนะครับ ครับก็คือ พั้นเซอร์ พั้นเซอร์ coil นะครับ พั้นเซอร์ coil มันอยู่ตรงไหนของรถนะครับเวลาผมพูดว่า พั้นเซอร์ coil นะครับมันก็จะอยู่แถวแถวแม่เหล็กนะครับ แถวแม่เหล็กนะครับเป็น นะครับเป็นกล่องดำๆเป็นอะไรเนี้ยเป็นดำๆแบบเนี้ย มีหลายลักษณะนะครับ ฉะนั้นถ้า พั้นเซอร์มันเสื่อม ครับหรือมัดเพราะว่าใน พั้นเซอร์มันจะมีขดลวดเล็กๆอยู่ด้วยแล้วถ้าเกิดว่ามัน ไหม้หรือมันช็อตนะครับ มันได้ตอนเครื่องเย็นแต่ตอนเครื่องร้อนนะครับ มันก็ จะดับไฟไม่ออกแต่ถ้าเคสไหนที่ว่ามันมันมันขาดหรือมันพังไปเลย ก็ดีไปนะครับเราจะได้รู้แต่ไอ้ประเภทที่ว่าร้อนและดับเนี่ยช่วงเครื่องเย็นมันวัด มันวัดได้สตาร์ทติดนะครับฉะนั้นเราลอง มาใช้เครื่องมือกันดูนะครับวันนี้ลองมาใช้เครื่องมือกันดูนะครับมาดูกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับ นะครับ ก็คือเจ้านะครับ ก็เราก็มีถ้ามีมิเตอร์ก็ได้นะครับมิเตอร์ก็ นะครับ อ่ะเดี๋ยว เอากล้องลงมานี่ดีกว่านะครับ อ่ากล้องมองเห็นไหม ครับอ่าเราก็จะมีนะครับมิเตอร์มันจะ เราก็มาที่ค่าโอห์มนะครับผมก็จะ ปรับไปที่ อ่า คูณร้อยอ่านะครับคูณร้อยทีนี้เราลองเอา นะครับ อ่านี่ปึ๊บ ตั้งก่อนอ่ามันจะอยู่ที่ศูนย์คือความไม่มีความต้านทานเลย นะครับไม่มีความต้านทานเลยนะครับฉะนั้น เรามาลอง นะครับ ลองจาก เพราะว่าที่ผม สังเกตนะครับถ้าต่ำกว่าต่ำกว่าสิบนะครับเลขเลขสิบข้างบนนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่าสิบสมมุติว่าวัดได้น้อยกว่าสิบ นะครับเออมากกว่าสิบนะครับเพราะว่าโอห์มมันจะเริ่มจากศูนย์นะครับศูนย์คือไม่มีความต้านทานเลย นะครับฉะนั้น ในเมื่อเริ่มจากศูนย์ไปฝั่งนี้นะครับ ตัวเลขมันเยอะขึ้นนะครับยิ่งตัวเลขเยอะแสดงว่าความต้านทานเยอะนะครับถ้าเกินสิบไปแล้วนะครับแสดงว่ามันเริ่มเสื่อมแล้ว นะครับ ฉะนั้น ที่อธิบายไปเมื่อกี้พอจะเข้าใจ หรือไม่อย่างไรนะครับฉะนั้นเรามาลองกันเลยนะครับลอง อ่าว่าสามตัวนะครับ พั้นเซอร์สามตัวมันจะมีความต้านทานที่เท่ากันหรือไม่นะครับอันนี้เผื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อเป็นแนวทาง นะครับเรามาดูกันนะครับตัวแรกนะครับตัวแรก อ่าเข้ามาดูกันใกล้ๆใหม่นะครับ นี่พั้นเซอร์ที่ตัดมาจากรถนะครับ ครับ อ่าดูนะครับได้เท่าไหร่นะครับดูตัวเลขด้วยนะครับ อ่าดูเห็นไหมตัวเลข ครับก็นะครับตัวเลขมันจะอยู่ที่สองนะครับ อ่าอยู่ที่สองปั๊บ ครับอันนี้ตัวแรกนะครับโอเคมาตัวที่สองนะครับ อันนี้มันเป็นมัดไฟที่ว่ามันพัง นะครับมันพังแต่ อ่า คือน็อตไม่รู้ว่าอะไรมันพังแต่ว่าพั้นเซอร์มันเราพั้นเซอร์มาลองวัดดูนะครับ ก็จิ้มดูนะครับอ่า นะครับตัวนี้ก็ไม่ถึงสองดีนะครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวอ่าดูกันให้ชัดๆนะครับปึ๊บ อ่า โอ้อันนี้ต้านทานแค่หนึ่งเองนะครับความต้านทานน้อยนะครับ ทีนี้มาตัวนี้นะครับ นี่มันเป็นเวฟร้อยสิบเหมือนกันนะครับตัดมือตัดเท้าไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ลองต่อนะครับปึ๊บ อ่าอันนี้ก็เหลือสองครับ เหลือสองแสดงว่า ตัวนี้นะครับลักษณะนี้ตัวนี้นะครับ ความต้านทานน้อยที่สุดนะครับ ความต้านทานน้อยที่สุด ฉะนั้นเราก็เลือกกันเอานะครับอ่า เพราะมันอยู่ที่แม่ลงแม่เหล็กด้วยข้างในนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สายข้างในนะครับ ข้างในมันจะเป็นเงินรู้สึกว่านะครับถ้าจำไม่ผิด โอเคนะครับ ฉะนั้น เราก็ดูนะครับถ้ามันมันเกินห้าเกินสิบมาฝ่ายนี้ถอยมาฝ่ายนี้นะครับแสดงว่า มัน ต้านทานเยอะไปนะครับฉะนั้นอาจจะนะครับทำให้เครื่องร้อนและดับได้นะครับ นะครับอย่างที่สอง เราก็อย่าลืมสังเกตนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้มันจะ อ่าเขาเรียกว่า จะมีแม่เหล็กเราสามารถแกะออกมาดูได้นะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็ นะครับแกะ ตัวล็อกสองตัวแล้วก็ยกขึ้นมานะครับขาพั้นเซอร์ อ่านะครับอันนี้คือขาพั้นเซอร์ ฉะนั้น อันนี้คือแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กพั้นเซอร์ เราถ้าเกิดว่ารถอีกอาการหนึ่งนะครับอาการที่สองถ้าเกิดว่ารถมันสะดุดเร่งปั๊ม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 กับพื้นได้ แต่พอออกไปปั๊ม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  สะดุดนะครับ ให้สังเกตที่แม่เหล็กด้วย เผื่อว่าแม่เหล็กพั้นเซอร์แตกนะครับผมเคยเจอมาแล้วหน้าเส้นเลยนะครับหน้าเส้นเลยซ้อมซ้อมอยู่ไม่เป็นไรนะครับอยู่ๆมันพั้นเซอร์แตกนะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืม นะครับอย่าลืมเช็คพั้นเซอร์ด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นสาระนะครับเป็นสาระเป็นสิ่งเล็กๆกับพี่น้องชาวภูธรนะครับเพื่อเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้นะครับเดี๋ยวมีอะไรที่ เป็นนะครับสาระความรู้เดี๋ยวก็จะเอามาฝากอีกนะครับ ก็ นะครับอย่าลืม กดช่อง YouTube ด้วยนะครับ นะครับช่างภูธรสอนทำรถนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ